หัดเตือนตัวเองแบบนี้ทุกวัน ชีวิตดีขึ้นกว่านี้ร้อยเท่า ข้อหนึ่ง ไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่างหรอก และไม่มีใครกระจอกไปซะทุกเรื่องด้วย คนเรามีทั้งเรื่องเก่งและไม่เก่งปะปนกันไป ข้อสอง สิ่งใดที่เราควบคุมมันไม่ได้ สิ่งนั้นกำลังสอนให้เราปล่อยวาง ข้อสาม เวลาในชีวิตของเราลดลงไปทุกวัน เลิกเสียดายกับอดีตที่ผ่านมาได้แล้ว ข้อสี่ ความสุขไม่ได้เกิดจากมีเท่าไหร่ แต่ความสุขอยู่ที่เราพอเมื่อไหร่ต่างหาก ข้อห้า ใครจะอวดอะไรก็เรื่องของเขา มันสิทธิ์ของเขา แค่เรารักษาใจเราไม่ให้อิจฉาเขาก็พอ ข้อหก อย่าไปคิดเยอะกับวันพรุ่งนี้ เพราะไม่รู้เราจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ ทำให้ดีและปล่อยวางก็พอ ข้อเจ็ด หัดช่างแม่งกับบางเรื่องในชีวิตบ้าง เพราะไม่มีอะไรที่จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ได้ตลอด ข้อแปด คนเราเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน เลิกยึดติดกับเรื่องที่ผ่านมาได้แล้ว